สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็จะไปหาเก็บผักเหมือนเดิมนะครับผม แต่เบื้องต้นเรามาดูเมนูของเราก่อนวันนี้ว่ามีอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเมนูของเรากันเลย ไปตลาดเช้ามาครับวันนี้นี่ครับได้ขนมจีนมานะครับขนมจีน ส่วนนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่เรามาดูใน นี่ครับทีนี้ก็จะเป็นฝาชีของเราที่ครอบไว้ ลาบเนื้อนะครับ ผักแล้วก็ส้มตำเหมือนเดิม นะครับเบื้องต้นเราไปหาเก็บผักมาเพิ่มเติมครับ ว่าขาดเหลืออะไรผักของเราวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลยนะครับ นี่ครับผักของเรา ตูมครับมาลี เก็บไปกินกับลาบนะครับผมนี่ยอด อืมนี่ยอดสวยเลยนี่ฮะ รสชาติอร่อยนะครับเนี่ย อืม นี่ยอดหนึ่ง พอแล้วครับแค่นี้ กินไม่เยอะใส่ถุง เก็บต่อนะครับว่ามีอะไรอีกบ้าง ไปเก็บมะเขือครับไปเก็บมะเขือเหมือนเดิม เก็บกระเจี๊ยบอีกสักหน่อยนะ กระเจี๊ยบ กินกับส้มตำครับ หักเลย นี่ สองอัน เจี๊ยบใส่ถุงไปอีก แล้วก็มาดูแตงเหมือนเดิมครับแตงลูกนั้นวันนั้น ไปเก็บผักเก็บผักกัน นี่แตง สุกเหลืองอลาม น่ากิน นะครับ นี่ก็หนึ่งลูกนะครับ นี่ก็หนึ่งลูกยังอ่อนๆอยู่นะครับ โอ้ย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  มดกัด ดูมะเขือก่อนครับว่ามีเปล่า มะเขือมีแต่ลูก เล็กๆไม่เอา เล็กไป เจอแล้วหนึ่งลูก ใหญ่พอสมควร เก็บมะเขือ อันนี้ก็ มะเขือ แล้วก็มะเขือ ได้สามลูกพอมะเขือ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเก็บที่ทุ่งนู้น โอเคครับผมเราก็จะมาเก็บพริกกันต่อนะครับผม หลังจากไปเก็บมะเขือกับกระเจี๊ยบมาแล้ว เก็บพริก กินกับลาบ นะครับ ดูสิบีบดูโอยังอ่อนๆอยู่เลยอะ นี่อันนี้เก็บได้แล้วแข็ง พริกลูกโดดครับอันนี้ เก็บสักสามสี่ห้าลูกก็พอแล้ว นี่ก็อีกลูกหนึ่ง นี่ก็อีกลูกหนึ่ง ใส่ถุงเหมือนเดิมนะครับ อืมเก็บพริกก่อน ไอ้ อืมอุ๊ยร่วง ร่วงก็เก็บเหมือนเดิม นะครับ เก็บลูกบีบบีบดูว่าแข็งหรือยัง ถ้ายังไม่แข็งก็ยังไม่เอาครับ โอ้ยังอ่อนๆอยู่เลย พริกเยอะนะครับเนี่ยแต่ยังอ่อนๆอยู่เลย โอเคแค่นี้พอครับพริก เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ แปลงผักเรา นี่ signature อีกอย่างหนึ่งในสวนนะครับ เพิ่งขึ้น ถั่วพู เดี๋ยววันนี้เก็บสัก สามสี่ฝัก เอาไปกินกับลาบกับส้มตำ นี่ฮะถั่วพู อย่างละเล็กอย่างละน้อยผสมกันก็จะได้เยอะครับ ผักกับแกล้มของเรา ดูไปเรื่อยๆนี่ดอกร่วงเต็มเลยนะครับดอกร่วงเต็มแล้วพร้อมจะเป็นลูก ให้เราเก็บกินเก็บทาน ดูสิมีอีกไหม มีแต่เล็กไปครับ เราต้องการ ใหญ่ๆมาซะหน่อย นี่ได้ละเก็บ พอละ ได้หกลูกถั่วพู นะครับ แล้วก็จะมาเก็บนี่ต่อ มะเขือต้นนี้ฮะ เก็บบ่อยจนไม่มีลูกแล้วครับผม มีแต่ลูกเล็กๆแล้วตอนนี้เนี่ยฮะ เก็บบ่อยจัดอุ้ยมีลูกใหญ่ด้วยแต่ไว้ก่อนนะครับยังไม่เก็บ เราก็มาเก็บใบแมงลักเหมือนเดิมนะครับผม ใบแมงลักไปกินกับส้มตำหรือลาบ เก็บบ่อย นี่แน่ กินบ่อยครับผักนี่ พอสามอย่างนะครับ อย่างละเล็กอย่างละน้อย ผสมกันแล้วก็ได้เยอะอยู่พอสมควรครับ มีกระเจี๊ยบมีมะเขือใบแมงลักถั่วพู แล้วก็พริกลูกโดด รวมถึง ยอด มะตูมมาเลนะครับผมในนี้ อันนี้ก็จะเป็น แปลงผักต้น ใบแมงลัก ปลูกข้างๆกับ ทุ่งดอกกระเจียวของเรา ที่มีน้อยนิด แต่ก็สวยงามถ้าออกดอกเยอะ นี่ฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกแล้วครับดอกกระเจียวของเรา แต่ก่อนมีสองดอกนี้สองดอกนี้เริ่มแก่แล้วครับ โอเคครับผมหลังจากเก็บผักแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วครับโอเคเราไปกินข้าวกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้มากินข้าวเช้าแล้วนะครับผมหลังจากไปเก็บผักมาแล้วก็ไปตลาด นะครับเมนูของเราวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับผมหนึ่งหอยแมงภู่จากตลาดครับ แล้วก็ ส้มตำนะครับผมส้มตำทำเองไม่ต้องซื้อ ลาบสุกนะครับผมนี่ลาบสุกลาบเนื้อสุก แล้วก็ผักของเราที่ไปเก็บที่ทุ่งมานะครับเก็บหน้าบ้านบ้างทุ่งมั่งมีถั่วพูหนึ่งแล้วครับ มะเขือ กระเจี๊ยบนะครับแล้วก็สะเดามาลีนะครับผม แล้วก็มีพริกด้วย นะครับ โอ้ขาดไม่ได้เลย signature ของเราที่ต้องมีทุกครั้งที่เรากินข้าว ใบแมงลักครับผมโอเคนะครับ วันนี้กินกับข้าวเหนียวนะครับผมโอเค ไม่พูดเยอะแล้วครับกินข้าวดีกว่านะครับ ข้าวเหนียวก็หุงใส่ถ้วยไปนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับวันนี้ มากินข้าวกันนะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน ขาดไม่ได้ส้มตำ ใบแมงลักครับ อืม ลาบ เนื้อ พริก พริกไม่เผ็ด อืม พูดสักหน่อยครับผม มานะครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับ ไม่ดูยามเช้าหลังเลิกงาน ไปจ่ายตลาดมาแล้วก็ เก็บผัก ถั่วพูสักหน่อย กินกับลาบ อืม หิวหิวครับวันนี้ ไม่ค่อยพูด ทุกทีก็ไม่พูดอยู่แล้วครับ พูดน้อย ยอดเยี่ยม ตูมให้มาตูม อืม เข้ากันดีแท้ อืม เมนูยามเช้าหลังเลิกงานครับ ทำงานเหน็ดๆเหนื่อยๆจากการทำงานแล้วมากินข้าวแม่อร่อยดีจังอะ ไหวแมงลักครับ พริก เจี๊ยบกระเจี๊ยบ อื้อหือกรอบ กระเจี๊ยบเนี่ย เข้ากันดีจังนะกับส้มตำ กระเจี๊ยบสดนะครับ จิ้มจิ้มน้ำจิ้มให้ อื้อหือ มันเผ็ดเติมพริกครับ ตูม ผักเข้าเนื้อเข้าข้าวเหนียวตาม อืม มาเป็นภูลูกเล็กๆครับ มาครับทุกคนเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับส้มตำ หอยแมงภู่จากตลาดแล้วก็ ลาบเนื้อนะครับทำเอง ถั่วพู อืม ถั่วพูกับส้มตำนี่ อืม ได้อยู่ ส้มตำขายดีจังวันนี้ เมนูวิตามินซีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับวันนี้ เมนูยามเช้าของเราก็คือส้มตำ ลาบเนื้อ แล้วก็ แมงภู่จากตลาดผักจากไร่ครับ โอเคครับผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ